สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ ส่งหนังสือแจ้งไปยัง เอ เอฟ ซี และก็ เอ เอฟ เอฟ นะครับ ขออนุญาตสวมชุดแข่งขันเป็นสีดำ แล้วก็ขออนุญาตจัดพิธีถวายความอาลัยให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ตอนนี้ก็ส่งหนังสือไปแจ้งให้กับสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน แล้วก็สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ คือ เอ เอฟ เอฟ แล้วก็ เอ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ขออนุญาตจัดพิธีก่อนเกมการแข่งขัน ให้มีการยืนสงบนิ่ง ถวายความอาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนเริ่มทำการแข่งขันสำหรับการแข่งขันระดับสโมสรในไทยทุกรายการ แล้วก็ฟุตบอลระดับนานาชาตินะครับ เพื่อเป็นการถวายความอาลัยให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนั้นแล้วก็จะให้นักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีม และผู้ตัดสินที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเนี่ยสวมปลอกแขนสีดำ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการไว้ทุกข์แล้วก็แสดงภาพถวายความอาลัยบนจอภายในสนาม แล้วก็ขอความร่วมมือบรรดากองเชียร์ทั้งหลายงดใช้อุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันช่วง ฟีฟ่าเดย์ที่จะถึงเนี้ยนะครับ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ ก็จะทำการ อุ่นเครื่องนะครับ กับทีมชาติสิงคโปร์ ในวันที่ สิบสาม แล้วก็เกมที่จะบุกไปเยือนศรีลังกา ก็จะขออนุญาตใส่ชุดดำนะครับ เพื่อเป็นการ แสดงความอาลัยให้กับสมเด็จพระพันปีหลวง อันนี้ก็เป็นการประกาศ แล้วก็ขออนุญาตอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าชุดเดิมของเราเนี่ยมันเป็นชุดแดงน้ำเงิน บางทีก็ขาวนะครับ แต่อันนี้เป็นชุดดำคิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN